อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ผิดหวังช้ำรักคือราศี
ราศี
ราศี เมษครับ
ยิน
ยิน เป็นครูอ้วนนะฮะแต่ยินตอบถูกนะและ
ยินตอบถูก และ
ราศี กุมครับ
พูดแต่ว่าครั้งนี้ขอได้ของดีๆมั้งเนาะ
ราศีที่ในช่วงนี้ผิดหวังช้ำรักได้แก่ ชาวราศีเมษและราศีกุมฟันธงครับ คือชาวลัคนาราศีเมษต้องเข้าใจก่อนในห่วงช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรเล็งดวงชะตาศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ร้อนอกร้อนใจความรักที่เป็นความลวงบางทีเราจริงจังอ่ะแต่เขาไปแล้ว เขาแค่แบบผ่าน เราก็ช้ำรักส่วนใครที่เกิดราศีเมษที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องระมัดระวังที่จะรับเอาคำพูดเข้ามากระทบจิตอันเกิดจากคนรักหุ้นส่วนเรื่องการเงินที่เราเผลอให้ใครยืมเนี่ยมันเกี่ยวข้องหมดนะครับส่วนชาวราศีกุมจะเห็นได้ชัดว่าดาวคู่ครองจรเป็นมรณะกระดวงชะตาชาวราศีกุมก็จะมีโอกาสที่ไปพบเจอใครคิดจะสื่อสาร ทำความสัมพันธ์ ให้มันดีขึ้นแต่สุดท้ายแล้วก็ผิดหวังเรื่องความรักสำหรับชาวราศีเมษและกุมอย่าไปให้น้ำหนักมันมากเอาเวลาไปทุ่มให้กับเรื่องของการงานหรือหน้าที่อื่นๆนะครับคุณจะได้ผ่านพ้นเรื่องอย่างนี้ไปได้เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ผิดหวัง ช้ำรักได้แก่ชาวราศีเมษและราศีกุมฟันธงครับ